สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Toyota Fortuner นะครับที่ต้องการความนุ่มเนียนและหนึบนะครับแนะนำชุดนี้นะครับเป็น YS BPG กระบอกเหนือนะครับติดตั้งใช้งานร่วมกับสปริง YS Performance นะครับสีแดงชุดนี้นะครับตัวโช้คอัพ PPG นะครับกระบอกเหนือตัวนี้ข้างในจะมีเทคโนโลยีวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วหรือขับช้าโช้คอัพจะปรับระดับความหนืดให้แบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลา ติดตั้งนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกแบบ full set นะครับใช้งานร่วมกันกับสปริง YS Performance นะครับ จะช่วยเพิ่มความนิ่งและหนึบนะครับที่ความเร็วสูงขึ้นด้วยเรียกว่าครบเครื่องครับในชุดเดียวนะครับใช้งานง่ายนะครับติดตั้งแล้วใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องก้มปรับให้เสียเวลาสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งาน Toyota Fortuner อยู่ อยากจะลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายเพิ่มความนุ่มนวลและนิ่งหนึบกระชับนะครับเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ